คุณต้องขยี้ตาแรงมาก ต้องขยี้ตากันอย่างรัวๆเลยทีเดียว เมื่อได้เห็นคลิปของนักแสดงสาวฟาง พิชญา เต้นรำอยู่ในห้อง คู่กับหนุ่มหล่อหน้าตาเกาหลีเกาใจ งานนี้ทำเอาหลายคนต่างเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น อาทิ ฉันก็เพ่งสุดผู้ชาย ใครว่า 55,555,555 ไอเราก็นึกว่าแฟนใหม่น้องฟาง มีแฟนเกาหลีแฮปปี้ก็ว่าเดิม น่ารักนะ นึกว่าฟางมีแฟนใหม่ โอ้ยยอโคเรียโคใจแท้ โอป้าที่ไหนอะ มองตั้งนาน 555,555 ทรงนี้ทำเด็กลงเยอะเลยค่ะเลิศโอ้ยยยยผด คือใคร ฉันดู5รอบบอกพี่เอ คือเด็กมากกกเป็นต้น ซึ่งหนุ่มหล่อคนดังกล่าวก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่คือเอเอพีรวัตร แฟนหนุ่มสุดที่รักของสาวฟางนั่นเอง โดยเจ้าตัวได้ตัดผมทรงใหม่ พร้อมกับโกนหนวดโกนเคราเผยให้เห็นใบหน้าอันผ่องใสสุดๆ ทั้งนี้แฟนๆ ถึงกับบอกอีกด้วยว่าฟางเอเอเป็นคู่รักมาราธอนที่คบหาดูใจกันมายาวนานกว่า 16 ปี และในเรื่องของความหวานก็ยิ่งทวีคูณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่เคยแผ่วปลายลงแม้แต่น้อยเลยจริงๆ จ้า
Oh, yes, I believe you as you told me, as you said.